รอบนี้
เป็นปลาซิวกับปลาแปบครับ
โอ้ยอลังการแฮงพุ่นน่ะ
โอ้ งามเลยครับงามเลย
จ้ะพุ่นน่ะโอ้ย
นี่ปลาปลาเก่งก็ได้
โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยคือโผดคือโผดแต่โอ้ย้
โอ ย
เครื่องเดียวนั่นนี่เนาะแล้วอีกเครื่องนึงเนาะ
งาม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  อีกเครื่องหนึ่งบ่ทันเอาขึ้น งามเป็นงามมาปลาหวด
เอองามแฮงงามแฮง ไปสวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้ก็มาพอกันกับบ้านล่างก็สาวน้องเด้อจ้ะ วันนี้ว่าสาวน้องพาพี่น้อง
ดึงอ่ะดึงมาค่อยๆดึงไป
มาลองสอนเบิ่งเด้อจ้ะแพนี่บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดยากโพดเด้อจ้ะเพอเฮาเฮ็ดมาเอาปลาเมื่อวานนี่เนาะ ก็เลยลองเอามาสอนเบิ่งอีกรอบเบิ่งจ้ะ ว่าเฮาสิได้น้อยได้หลายปานใดเนาะจ้ะ อี อู้ วันนี้บ้านล่างสาวน้องก็ยังอยู่ที่ร้อยเอ็ดอยู่เด้อจ้ะอยู่กับ อ้ายกับเอื้อยคือเก่าเนาะจ้ะโอ้เอื้อยกับอ้ายเฮา พาน้องมาลุยแต่เช้าแฮงเด้อจ้ะขยันแฮง
เพื่อดึงดึงยางถอยไปอีกครับถ้ายางมันถ้ายางมันติดจ่อโพด
ความยาวของผาเฮาของแพแพแงงเฮาเนาะจ้ะ ต้นหอมเป็นคนจับเด้อจ้ะ
ครับ
หนักอยู่บ่บาลางคือหน้ายุ่งจ้ะมันลากยากมันยาวแฮง
รักปลาไปจ้ะ
คลิปคลิปตอนเช้าของ วันนี้วันที่สิบห้านะจ๊ะแต่ว่าบาลางสนองสิแล้วลงให้พี่น้องเบิ่งวันที่สิบหกเด้อจ้ะ
ไอ้ก้อนแล้ว
แต่ว่าของวันที่สิบสี่ยามมื้อแลงที่สาวนงเอายอกับบาลานเดี๋ยวมื้อนี้บาลางสนองสิปล่อยพี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะมื้อวันที่ สิบห้านะจ๊ะ รอบนี้เพเฮาขอต่อเด้อจ้ะจักสิเข้าน้อยเข้าหลายปานใดเดี๋ยวจังมาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ จะได้หรือไม่จับลูกจับจับจับ
อันลงหมองน้ำเลิกได้นี่เออปลาอย่างนี้เด้
พออีก พออีก
เอา
มองกลางดึงเลยก็ได้ครับ
เออ
เออเออจับไปสิลูก
ดี
อุ้ย
ก็คอไงฮะ เออกระดึงกลางอะไรด้วย
นี่
อือหือ
คอเต็มลงมาสนองไหลขุบเอาเลยจ้ะ
เอาลงมาซอยครับพี่
อือ มานั่งอยู่พูน
จอย จอยนะ
เอาจับจับโคกกันเลยนะ เอาละครับเพื่อนจับโคกกันเลย
มาลุ้นพร้อมอีหลาว่าสิมีบ่
มาหยุดมา บริลาตอนเนี่ย
โอ้รอบแรกของเราอู้ปลาแปบเนาะ
โอ้ย
ปลาขาวก็มีอู้พุ่นน่ะจ้ะ
แม่นเป็นปลาแปบครับหลาย
อุ้ย ขนาดกอเนาะบ่ล่ะเนาะถ้าว่ากอนี่สีขาวหลายกว่านี้อยู่จ้ะ
แม่น
อันพะแยงน้อยสี่บาทไม่ใช่ได้ทำนี้บ่ได้เลยนะ
อ๋อ <laughs> ทีเลยค่ะ อู้
ขายังน้อยจะลอง
รอบเดียวของเราเด้อจ้ะนี่ พูน
เขาสิไปเอาปลาหน่อยโพดไป
อู้เครื่องกระมังคุณ
ปลาหน่อยโพด ก็เสียไปเฮ็ดหยัง
เป็นปลาแปบนะเอ้ย
มันน้อย
อืมน้อย
ปลาแปบไปใครอยากพาได้ปลาตัวใหญ่
ก็จะไปเฮ็ดหยัง
อืมรอบแรกแล้วก็รอบเดียวของเรา
ถึงจะพา
รอบที่สองของเราเด้อจ้ะ
ไอ้เบาล้านไปเลยไปโน้นน่ะทั้งปันน่ะเจ้าทั้งดึง
นั่นถอยหลังมาพี่ถอยหลังมาพี่เอ็นยุ่งกันไปเออ
ใจเฮาก็เป็นคนดึงเสือกซอยเด้อจ้ะ
ที่ตุ้ม ปลา ที่ตุ้มด้วยเนี่ย
<laughs> นักบ่บ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หันละบ้าล้าน ได้จะโค้งไปหา โอ้ไหวแล้ว
กันกลับไปพุ่น
<laughs>
กลับไปมองเลิกๆพุ่น
ดึง ดึงเจ้าดึง
เอาไปอ้วนดึงซอยป้าไปลูก
เออที่ต้มหลาย ลากออกไปเลย ลากออกไปเลย เวลาปักรถปักรถ เออเพิ่งถึงล่างหรือเปล่า
ลากขึ้นเลย
ลากขึ้นเลยแล้ว
เลยครับมันไปบ่ได้
เออ
นักจม
นาถอยมานี่ลูก ให้พี่ต้นหอมถ่ายเร็วๆค่ะ
ไล่ไปเลย
ดึงขึ้นเลยไล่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 ขึ้นรถ ยังยกสูงยังยกสูง ที่สมสม มันได้ปลาขึ้นหนีอยู่ อืมน่ะปลาดุกก็ได้เห็นวะ
มีอะไรหรือเปล่า
มีปลาไหม
ปลาตัวนี้หน่อยยิ้ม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 หลายเลย
อุ้ย
ปลากดแพ้
โอ้
ดันลงมาบ้าน
ครับ
หลายเติบอยู่เด้
ลงมาบ้านทันลงมา
อ
เอามาเบิ่งกันมาอยู่กันได้หลาย
นี่
โอ
โอ้
อุ้ย
ย กดถ่ายรูปให้แม่ห่น่อย
อา โอเค
อืม
ปรากฏหน่อยมันมีต้มเนาะบ้านเนาะ
แม่น
ต้มสุ่ม อืม
ต้มใส่หน่อไม้
มาแหละต้มสด
ต้มใส่หน่อไม้ส้ม
แม่น
อ๋อป่ะนะ อืม
มันต้องใส่ขาดูแล้วแม่
อี ต้นซ้อน
แม่จ๋ามันต้องใส่ขาเลย
จ้าจ้ะ บอกฝนไปตกปลาเห็ดอยู่ว่าซั่นแม่จะไปเก็บเห็ด
มัน
อืม
นี่โอ้
เอาไปเก็บ
นี่จ้ะ
ระวัง
ปลาปลาสอยซองมาติอ้าย
กลาง ระวัง
ปลาซอยซอง
อืมโอ้พุ่นน่ะจ้ะ
ระวังเงียง
โอ้ยไปหมกเนาะ
อืมหมกหมกแซ่บที่สุดคือปลานี่ได้วันเถอะ
กล่องบ่ นิ่งแน่ก็บ่ล่างซะเนาะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะนี่ ภาษาเป็นคนถ่ายเด้อจ้ะ อุ้ย พุ่นน่ะ
ปลาซิวปลาอันครับปลาสอยซองปลาซิวหน่อย
ปลาซิวแก้วเนาะ
ซิวเกี่ยวเนาะ
หมกเนาะบ่ล่ะเนาะจังซี่เนาะ
นี่ ผล
อุ้ย
ผลก็ลงเม็ดมาเลยเด้
มันก็ลงเม็ดมันแล้วยกขึ้นมาละบ่ยังจ้ะต้องอยู่
ปล่อยปล่อยลงครับลง ไปเลย
ฝนตก
เอาขึ้นไปเทแล้วมันเนาะ
โอ้ยไปถึงไปที่ครับ
อ่ารอบที่สองของเฮาเด้อจ้ะ ฝนลงเม็ดมาแล
ปลาเล็กปลาน้อยครับโอ้
้วอุ้ย นี่จ้ะ
ปลากดก็มี
นี่ก็ปลากดปลากระแยงตุ่มมือตุ่มแสบๆเนาะมาละเนาะ
กดปลาขาว นี่
ตอนนี้มันลอยหมดเอาปล่อยบ่ไหม
ลงเม็ดมาแล้วเด้อจ้ะอู้ยบางแน่ต้นหอมผลนกอยู่ข้างหลังคือหลายสิลูก เห็นนะ
ได้ว่าแล้วทำนี่มันใครได้ลูกของแม่ก็ทำดอก
อุ้ยนะนะป้าอะไร
มันตื่นพร้อมอยู่
นั่น ไอ้เจ้าเยี่ยวมาดิ
ไปหักงาใหม่เนาะ
มาดิมาดิมาดิ
สามเจ็ด
มาดิเอ้ย
ปลาใหญ่อยู่เนาะ เดี๋ยวนี้
ว่ามาจับคันนี่ไปแล้วบ้านมาจับคันนี่เสีย มาจับพี่
รอบที่สามของเราเด้อจ้ะ
ได้พ่อมันไปไล่ไล่ตีน มาจับคันน้ำพลาน เดี๋ยว ปลากดเนี่ย
<laughs> อุ้ย เต้นขนาดอยู่ได้หลาย
ใส่ก็หลาย
โอ้ยเนาะมันปลามันออกมาหนึ่งตัว ปลาออกมาหนึ่งตัว มันจะนู่นนั่งเลยปะ
นั่งนั่งนั่งลูกนั่งเลย
ปลาไงปะ
จับดีๆดิลูก มาหลุนกันเบิ่งเด้อจ้ะว่ารอบนี้เฮาสิได้หลายบ่นะจ้ะ
หมดอย่างนี้นะ
อืม ปลาปลาสบสูงบ่วะล่ะ
ปลาส่ง อืมปลาส่งหลาย
อ่ามันคือเก่าเด้อจ้ะ
นั่นแหละต้มร่วมกันบ่
เอาเทลงเลย
ปลาใหญ่หลายเนาะเผื่อนเนาะเดี๋ยวต้องหันไหม
แม่นจ้ะเที่ยวที่สองแล้วเนาะเอ้ย
อืม
เทลงเลย
โอ้ปลาคือช่วงหลายนะเสีย
เอาไปต้มซะกันเนาะ
นี่
มันหรือเปล่า
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามันก็ปลาซิวปลาสอย เดี๋ยวปลาใหญ่บ่
อืมรอบนี้ก็เป็นพ่อ
อืมงาม ปลานางก็มีทั้งปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม
เอาขึ้นเขาได้หลายได้เนาะบ่
เดี๋ยวอยู่
อืมสวยงาม
โอ้ งาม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 
หอบเอาไป
อืม
เดี๋ยวฟันเลยทางพุ่น
เอาไปเทไว้แล้วเด้อจ้ะรอบนึง
ส่วนไปทางหมองเหอะพุ่นแหม
คนนักคนปักมันบ่อนอยู่
เออนั่นล่ะปักเลยขอนนั่น
ขนาดพ่อได้สอนเด้อจ้ะนี่กำลังหาหม่องปัก แพแยงปลาโดดเต็มหนาแพเลยจ้ะ อุ้ย ลองมาสอนน้ำเลิกเบิ่งเด้อจ้ะ ว่าปลาใหญ่สีขาววะนะจ๊ะเพราะเขาสอนฟังตื่นๆส่วนใหญ่เพิ่นสิเป็นปลา ปลาปลาหยังปลาซิวแก้วว่ะจ้ะ เพิ่นเอิ้นปลา ปลาสอยซองนะจ๊ะทางนี้ อืม อ่าเป็นผู้ดึงเสือก็ต้องผีเด้อจ้ะ อ่ะเอาคือหมด เลิกบ่บาลานคือจังซั่น ท่วมหัว <laughs> เอาดีๆเด้อ โอ้ปลา ถ้าน้องขามไปน้ำไหวเด้อจะน้ำเลิกแฮง แล้วให้บ่าวลานเพิ่นตอมปลากันเนาะจ้ะเดี๋ยวจัง เอิ้นถามบ่าวลานเบิ่งว่าเข้าหลายบ่เนาะจ้ะ รอบนี้
เป็นปลาซิวกับปลาแปบครับ
โอ้ยอลังการแฮงพุ่นน่ะ
โอ
อืม้
งามเลยครับ
อย่างงามเลย
บ่ได้เป็นครูคืออ้ายว่าอีหลีเนาะ
คู่เป็นคู่
โอ้ยพุ่นน่ะจ้ะ
ไอ้บ้านปากกระฟัง
ครับ ส่วน
ถ้ามันสวยคนสิมาหลาย
โผดคือโผดแต่ว่าล่ะ
โผดโผด
แต่เป็นปลาแปบเนาะ งามแฮงงามแฮงจ้ะ
ถ้าผงยงมันบ่ได้เลยปลาสิมัน
เฮ้ยขากแฮง โผดโผดโผด ขนาดก็ต่อบ่ว่าล่ะ
ต่อ
ปลาเค็งใหญ่
ปากกาปากกา
ปลาเค็งใหญ่
ให้อุบลบ่รู้จักปากกา
ปากกา
ปลาเค็งใหญ่ อ่ะก็คือปลาเค็งอีหลีแล้วว่าล่ะ ไปหาโลกพุ่นว่าล่ะ โอ้ นะโอ้ หล่อเปียว
เดียวครับ
ไปตากแดดเนาะว่าล่ะเนาะ
บาทเดียวเกือบเต็มกระมังครับ
หาโลอยู่แล้วเนาะว่าล่ะเนาะ
โอ้ยหาโล
หาโลอยู่บ่บ่นี่
โอ้
โอ้ยเห็นจ้ะ อุ้ยอุ้ย รอบนี้บ่ได้สอนเด้อแต่วัดวัดฟังเอาเลยอุ้ยเอื้อย คักเถอะเอื้อยอุ้ย อุ้ยเอื้อยเอื้อย
ลงลงมาเหยียบเลย
ปลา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  วัดฟังเอาเลยจะรอบนี้อุ้ยปลาเอื้อยอุ้ย อุ้ย
พอหรืออะไรเฮา
เอาคือเอาครับ เดี๋ยวไปมึงที่เด็ด
เลยบางที่เด็ดบ่บ่า
นี่ปลาปลาเก่งก็ได้
โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยคือโผดคือโผดแต่โอ้ย เครื่องเดียวนั่นนี่เนาะแล้วอีกเครื่องหนึ่งเนาะ
งาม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  อีกเครื่องหนึงบ่ทันเอาขึ้น งามเป็นงามมาปลาหวด
เอองามแฮงงามแฮง ไป เครื่องหนึ่งของเฮากันหลายๆเติมไปเด้อแต่เป็นโลอยู่เนาะอ้ายเนาะ
อืม ได้ซ้ำเฮาสอนอยู่พุ่นแล้ว
อืมนี่จ้ะ
เป็นโลคนละ
อืม
เทเลยจ้าเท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  อุ้ย หลอบเดียวเลยแต่นี่
เดียวครับ
บริสอนเนาะตัวนี้วัดฟังก็เลยบ่ว่าได้
แม่น วัดฟังก็เลย
มาเทตัวนี้ไปนี่ เอามาเท จัง จังเอาไปเบิ่งอยู่รถเนาะ
อืม
เหมือนทำไปเทใส่โฟมมันก็มีอยู่เด้อจ้ะ อืม
พี่เขาจะตอบพี่
โอ้ยคือหมอนแห้งแต่เนาะบัด คือกำลังก็มีอยู่เด้อจ้ะ
เออไปหาตัว เดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้บ่พากันเมื่อบ่ มาลาสนองมาหอดบานเอื้อยแล้วเด้อจ้ะนี่
ครับปลาเฮาครับ
ปลาเฮานะจ้ะพุ่น นี่โฟมหนึ่ง นี่ก็โฟมหนึ่ง
อืม
อลังการคือเก่าเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ
ในแบบหลายคือเก่าเด้อ
ไปสอนเราเด้อครับ
แม่นจ้ะแต่ว่ารอบสุดท้ายเฮาวัดฟังเอาเนาะโอ้ได้หลายแห่งจ้ะ
แม่
นี่
วัดฟังน้ำลึก
เป็นปลาแปบเนาะเป็นปลาขาว
ปลาขาวครับมัน
แม่นจ้ะ
ครับก็ถือว่าหมานนี่ครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านลาดน้ำเน กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากบ้านลาดครับ
จ้ามาล่างสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้มาล่างสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ
อืม